สวัสดีครับทุกคน วันนี้เนี่ยผมมาชวนคุยเรื่องอาการเหนื่อยล้า ระหว่างการเดินทางนะครับ โอเคสำหรับผมเนี่ยเวลาที่เดินทางไกลๆด้วยจักรยานเนี่ย อาการ ที่เรียกว่าเหนื่อยล้าของผมเนี่ยผมมีวิธีการแก้ไข อยู่หลายแบบด้วยกันนะครับ ซึ่งแยกเอาตามอาการเหนื่อยล้านะครับ อย่างแรกก็คือเวลาที่เรา เหนื่อยล้า ในบริเวณหลังและหัวไหล่เนี่ย ในระหว่างการเดินทางเนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้วิธีการ เปลี่ยนอิริยาบถเปลี่ยนการจับแฮนด์ ของจักรยานนะครับ จากเดิมให้ที่จับในลักษณะปกติ ก็เปลี่ยนไปตามอิริยาบถตามแฮนด์ที่เรามีนะครับ อย่างผมเนี่ยมันมีแฮนด์ที่เป็นแฮนด์เสือภูเขาแล้วเป็นแบบ drop end เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนการจับให้มันเป็นการหมอบมากขึ้น นะครับ เพื่อเปลี่ยนอิริยาบถให้ลดอาการปวดล้าของหัวไหล่ นะครับ แล้วก็ด้านหลังลงนะครับ อาการปวดอีกที่หนึ่งที่จะเจอก็คืออาการปวดที่ก้น บางทีในท่าเดิมๆนานเกินไปนะครับ ก็จะมีอาการปวดบ้างก็มีการขยับก้นนิดๆหน่อยๆนะครับ เพื่อลดอาการเจ็บและอาการปวดในการเดินทาง ส่วน อาการ ที่เป็นเรื่องของการปวดล้าที่ขาในระหว่างที่เราเดินทางนะครับ เวลาขณะที่เราขี่ทางเรียบเนี่ยไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะว่าทางเรียบเนี่ยเราสามารถที่จะหยุดขาปั่นให้รถมันฟรีไปข้างหน้าได้ กับอีกอาการหนึ่งเวลาที่เราต้องกดลูกบันไดหนักๆอย่างต่อเนื่องเป็นเวลานาน อาการอย่างนี้จะพบมากก็คือตอนที่เราขึ้นเขาขึ้นเนิน นะครับ ก็จะมีอาการร่วมกับการที่เราหายใจไม่ทันเวลาที่เราขี่ขึ้นเนิน ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่เราใช้รอบขาที่ไม่สัมพันธ์กับความเร็วนะครับ ถ้าเป็นขณะขึ้นเนินเนี่ยผมก็จะใช้วิธีการพักขา เป็นระยะสั้นๆนะครับ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินาที แล้วเพื่อหายใจให้ทันแล้วให้ลดอาการล้าที่ขา แล้วผมก็จะขี่ขึ้นไป ถ้าขึ้นไปไม่ได้ก็ขี่ซิกแซกขึ้นไปก่อน แล้วก็ตั้งรถตรงแล้วก็ขี่ขึ้นไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นไปได้นะครับ กรณีที่เราจะพักขาบนเนินหรือบนเขาเนี่ย ก็อยากให้ขึ้นไปพักในจุดที่เป็นจุดสูงสุดของของยอดเนินที่เราขี่ขึ้นไป เพราะเวลาที่เรา ที่เราขี่ต่อเนี่ยมันคือการไหลลงเนินลงมาแล้วนะครับ มันก็จะสบายสำหรับเราเวลาที่เราจะขี่นะครับ ส่วนอาการเมื่อยล้าระหว่างวันนะครับ ในการขี่นะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่า เอ่อ เราขี่มาแล้วหลายชั่วโมง เดินทางมาไกลแล้ว ทั้งแสงแดดทั้ง ความอ่อนเพลียของร่างกายนะครับ ผมก็จะใช้การนอนระหว่างวันประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังจากทานอาหารกลางวันนะครับ ถ้ายังรู้สึกว่าอยากพักผ่อนนะครับ แต่ถ้ายังพอขี่ไหวและอุณหภูมิไม่ร้อนเกินไปผมจะขี่ต่อ แต่ถ้าอุณหภูมิร้อนๆอย่างเงี้ย อย่างวันนี้แดด แดดค่อนข้างมีเนี่ยนะครับ ผมก็จะกินอาหารกลางวันเสร็จแล้วผมก็จะพักก่อนประมาณหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้ร่างกายเนี่ยได้เก็บสะสมพลังงานขึ้นมาอีกครั้งเพื่อจะขี่ต่อไปในช่วงบ่ายถึงช่วงตอนเย็นนะครับ อย่างวันนี้เนี่ย นี่ครับอาหารกลางวันก็เป็นปลาเดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็นอนพักผ่อนสักนิดหนึ่งพอดีเมื่อเช้าที่ออกจากสระบุรีนะครับเพื่อนเขานึ่งข้าวเหนียวกับปลาเค็มมาให้ ก็เอามาทับทานกินที่นี่ วันนี้แดดค่อนข้างมีนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ากินเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็คงจะงีบพักผ่อนสักนิดนึง แล้วก็ค่อยเดินทางต่อในช่วงบ่าย ก็หลังจากที่ พักผ่อน ในช่วงกลางวันสักประมาณชั่วโมงนึงแล้วนะครับ เราก็ออกมาขี่ต่อกันได้เลย นะครับแต่ยังแนะนำนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ขี่จักรยานด้วยเดินทางไกลนะครับ หลังจากที่เราขี่ติดต่อกันหลายๆวันแล้วนะครับก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็ควรจะต้องหาเวลาพักบ้างนะครับ อาจจะพักผ่อนโดยหยุดพักการปั่นสักวันสองวันนะครับ หรืออาจจะปั่นในระยะสั้นๆสักสี่วันห้าวันนะครับปั่นระยะสั้นแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ โลแล้วพักผ่อนสักวันหนึ่งหรือจะพักผ่อนยาวหนึ่งวันเลยก่อนเพื่อให้อาการเหนื่อยล้าและปวดปวดเมื่อยและเหนื่อยล้าเนี่ยหลายๆอย่างเนี่ยมันเบาลงแล้วก็กล้ามเนื้อได้พักตัวลงบ้างนะครับแล้วค่อยออกไปขี่กันก็จะสามารถ ขี่ได้ยาวๆมากขึ้นนะครับ อย่างผมนะครับตั้งแต่วันที่สามที่นอนที่อ่างทองนะครับ จนกระทั่งถึงวันที่ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นสามวัน ที่ขี่หนักๆติดๆกันนะครับระยะทางร้อยกว่ากิโลซึ่งมันเกิน limit ใน ในตัวของผมที่ มันเกินกว่า ความสามารถโดยเฉลี่ยที่ผมสามารถขี่ได้นะครับแล้วก็ขี่ตากฝน หลังหกโมงเย็นมีฝนตกเกือบทุกวัน แล้วก็ขี่สองทุ่มเกือบทุกวัน นะครับการขี่แบบนี้นะครับสามวันติดๆกันแบบนี้ความเหนื่อยล้าสะสมเนี่ยตั้งแต่ วันที่สามที่สี่ของการเดินทางแล้วจนกระทั่งมาถึงวันที่สิบสามถึงสิบห้าที่เดินทางหนักๆเนี่ยมันทำให้ผมต้อง พักร่างกายสักนิดนึง กับวันที่สิบหกผมก็ได้พักผ่อนอยู่ที่ตำบลหนองตม นะครับเพื่อให้ร่างกายได้ฟื้นตัวสักนิดนึงแล้ววันที่สิบหกถึงได้ขี่ลงมาตะพานหิน คือถ้าสมมุติว่า เราไม่พักร่างกายเลย นะครับ วันที่ สิบหกถ้าผมไม่พักที่ที่หนองตมนะครับเราผมขี่ตรงๆมาที่ตะพานหินเลยเนี่ยผมอาจจะไม่ถึงตะพานหินหรือผมอาจจะเหนื่อย เกินไปนะครับแล้วก็อาจจะทำให้ ระยะทาง หรือ ความสามารถในการขี่ ของผมเนี่ยลดลง ฉะนั้นนะครับเพื่อนๆที่ เดินทางไกลนะครับก็ ถ้ามีอาการตามที่ว่า นะครับอย่างที่ผมว่านะครับก็ เปลี่ยนอิริยาบถหรือพักในช่วงกลางวัน นะครับหรือถ้าขี่หลายๆวันก็ หาจังหวะพักสักวันหนึ่งนะครับเพื่อให้มีกำลังแล้วก็ร่างกายมันได้ปรับตัว เพื่อจะได้ขี่ทางยาวๆได้ ไกลๆได้โดยที่ไม่เมื่อยและไม่ล้าจนเกินไปและก็ขอให้ทุกคนสนุกกับการ เดินทางไกลนะครับ ผมต้องเดินทางต่อแล้วครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ